นิทานเรื่อง เด็กชายขายข้าวเหนียว ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งทางภาคอีสานของประเทศไทย มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อ น้อย อาศัยอยู่กับยายในกระต๊อบเล็กๆริมทุ่งนา น้อยเป็นเด็กกำพร้าที่สูญเสียพ่อแม่ไปตั้งแต่ยังเล็ก ทำให้ชีวิตของเขาต้องเผชิญกับความยากลำบากมาตั้งแต่เด็ก แต่ด้วยความรักและการดูแลอย่างดีของยาย ทำให้น้อยเติบโตขึ้นมาเป็นเด็กที่มีจิตใจดีงาม มีความกตัญญูและมีความมุ่งมั่นที่จะทำให้ชีวิตของตัวเองและยายดีขึ้น ทุกๆเช้า น้อยจะตื่นแต่เช้ามืดเพื่อช่วยยายเตรียมข้าวเหนียวสำหรับนำไปขาย ยายของน้อยเป็นที่รู้จักในหมู่บ้านว่าทำข้าวเหนียวอร่อยที่สุด แต่ด้วยวัยชราทำให้ยายไม่สามารถเดินไปขายข้าวเหนียวได้ไกลๆเหมือนแต่ก่อน น้อยจึงอาสาที่จะรับหน้าที่นี้แทน แม้ว่าเขาจะมีอายุเพียง 12 ปีเท่านั้น ทุกวันหลังจากช่วยยายเตรียมข้าวเหนียว น้อยจะแบกตะกร้าใบใหญ่ที่บรรจุข้าวเหนียวร้อนๆหอมๆออกเดินทางไปยังตลาดในตัวอำเภอซึ่งอยู่ห่างออกไปหลายกิโลเมตร เส้นทางที่น้อยต้องเดินนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย มีทั้งทางขรุขระและลาดชันและต้องข้ามลำธารเล็กๆ แต่น้อยไม่เคยย่อท้อ เขามุ่งมั่นที่จะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดเพื่อยายที่เขารัก วันหนึ่งขณะที่น้อยกำลังเดินทางไปตลาดตามปกติ เขาได้ยินเสียงร้องไห้ดังมาจากพุ่มไม้ข้างทางด้วยความอยากรู้อยากเห็น น้อยจึงเข้าไปดูและพบว่าเป็นเด็กผู้หญิงตัวน้อยคนหนึ่งที่หลงทาง น้อยรู้สึกสงสารเด็กหญิงคนนั้นมาก แต่เขาก็กังวลว่าถ้าช่วยเหลือเธออาจทำให้เขาไปถึงตลาดช้าและขายข้าวเหนียวไม่หมด น้อยยืนลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะตัดสินใจว่าการช่วยเหลือผู้อื่นนั้นสำคัญกว่า เขาจึงเข้าไปปลอบโยนเด็กหญิงคนนั้นและถามว่าบ้านของเธออยู่ที่ไหน เมื่อทราบว่าบ้านของเธออยู่ในทิศทางตรงข้ามกับตลาด น้อยก็ตัดสินใจพาเด็กหญิงกลับบ้าน แม้ว่าจะทำให้เขาต้องเสียเวลาไปมาก ระหว่างทางที่พาเด็กหญิงกลับบ้าน น้อยได้แบ่งข้าวเหนียวให้เธอกิน เพราะเห็นว่าเธอดูหิวและอ่อนเพลียมาก เด็กหญิงรู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจของน้อยมาก และบอกว่าข้าวเหนียวของเขาอร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมา เมื่อพาเด็กหญิงกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัย พ่อแม่ของเธอดีใจมากและขอบคุณน้อยที่ช่วยเหลือลูกสาวของพวกเขา พวกเขาเสนอที่จะให้เงินตอบแทนน้อย แต่น้อยปฏิเสธด้วยความสุภาพ บอกว่าเขาทำไปด้วยความเต็มใจและไม่ต้องการสิ่งตอบแทนใดๆ หลังจากนั้นน้อยรีบเดินทางไปยังตลาดด้วยความเหนื่อยล้า เมื่อไปถึงก็พบว่าสายมากแล้ว ลูกค้าประจำหลายคนซื้อข้าวเหนียวจากที่อื่นไปแล้วและข้าวเหนียวของเขาก็เย็นชืดไปมาก น้อยรู้สึกเสียใจและกังวลมากที่วันนี้อาจจะขายข้าวเหนียวไม่ได้เลย แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น พ่อของเด็กหญิงที่น้อยช่วยเหลือได้ตามมาที่ตลาด เขาเล่าเรื่องความมีน้ำใจของน้อยให้กับคนในตลาดฟัง ทำให้ทุกคนประทับใจในความเสียสละของเด็กชายตัวน้อยๆคนนี้ ผู้คนต่างพากันมาอุดหนุนข้าวเหนียวของน้อย แม้ว่าจะเย็นชืดไปแล้วก็ตาม ไม่เพียงเท่านั้น พ่อของเด็กหญิงยังเสนอที่จะช่วยน้อยขายข้าวเหนียวในร้านของเขาที่ตลาดอีกด้วย นับจากวันนั้นชีวิตของน้อยก็เปลี่ยนไป เขาไม่ต้องเดินทางไกลเพื่อขายข้าวเหนียวอีกต่อไป แต่สามารถนำข้าวเหนียวไปฝากขายที่ร้านของพ่อเด็กหญิงได้ ทำให้มีเวลามากขึ้นในการช่วยยายทำงานบ้านและเรียนหนังสือ ข้าวเหนียวของยายกลายเป็นที่นิยมมากขึ้นเรื่อยๆจนมีคนมาสั่งซื้อล่วงหน้าเป็นจำนวนมาก แม้ว่าชีวิตจะดีขึ้น แต่น้อยก็ไม่เคยลืมความลำบากที่เคยผ่านมา เขายังคงตื่นแต่เช้าเพื่อช่วยยายทำข้าวเหนียวและพยายามเรียนหนังสือให้เก่งที่สุดเท่าที่จะทำได้ น้อยมักจะเล่าให้เพื่อนๆฟังเสมอว่าความสำเร็จของเขาเกิดจากความขยันอดทนและการมีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่น วันหนึ่งขณะที่น้อยกำลังช่วยยายทำข้าวเหนียว เขาสังเกตเห็นว่ายายดูเหนื่อยล้ามากกว่าปกติ น้อยจึงเสนอให้ยายพักผ่อนแต่ยายยืนยันว่าต้องทำให้เสร็จก่อน เพราะมีคำสั่งซื้อจำนวนมากน้อยรู้สึกเป็นห่วงยายมากและคิดว่าต้องหาทางช่วยแบ่งเบาภาระของยายให้ได้ น้อยจึงปรึกษากับพ่อของเด็กหญิงที่เขาเคยช่วยเหลือซึ่งตอนนี้กลายเป็นเหมือนพ่อบุญธรรมของเขา พ่อบุญธรรมแนะนำให้น้อยลองคิดหาวิธีทำให้กระบวนการผลิตข้าวเหนียวง่ายขึ้นและรวดเร็วขึ้น โดยไม่ทำให้รสชาติเปลี่ยนไป น้อยใช้เวลาหลายสัปดาห์ในการสังเกตและจดบันทึกทุกขั้นตอนการทำข้าวเหนียวของยาย เขาพยายามคิดหาวิธีที่จะทำให้แต่ละขั้นตอนง่ายขึ้น ในที่สุดเขาก็คิดวิธีการใหม่ได้หลายอย่าง เช่นการใช้หม้อหุงข้าวไฟฟ้าแทนการหุงด้วยฟืน การใช้เครื่องนวดข้าวแทนการนวดด้วยมือ และการใช้ถุงผ้าพิเศษในการห่อข้าวเหนียวเพื่อให้เก็บความร้อนได้นานขึ้น เมื่อน้อยนำเสนอความคิดเหล่านี้กับยาย ยายรู้สึกประหลาดใจและกังวลว่าการเปลี่ยนแปลงอาจทำให้รสชาติของข้าวเหนียวเปลี่ยนไป แต่น้อยขอให้ยายลองเปิดใจและทดลองทำดู ในที่สุดยายก็ยอมลองทำตามวิธีใหม่ของน้อย ผลลัพธ์ที่ได้ทำให้ทั้งน้อยและยายประหลาดใจมาก ข้าวเหนียวที่ทำตามวิธีใหม่ยังคงรสชาติอร่อยเหมือนเดิมทุกประการ แต่ใช้เวลาและแรงงานน้อยลงกว่าครึ่ง ยายรู้สึกภูมิใจในตัวน้อยมากที่สามารถคิดค้นวิธีการใหม่ๆ เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของเธอได้ ด้วยวิธีการผลิตใหม่นี้ทำให้น้อยและยายสามารถรับคำสั่งซื้อได้มากขึ้น โดยไม่ต้องทำงานหนักจนเกินไป รายได้ของพวกเขาเพิ่มขึ้นอย่างมาก จนสามารถปรับปรุงบ้านให้แข็งแรงและสะดวกสบายขึ้นได้ นอกจากนี้น้อยยังมีเวลาเรียนหนังสือมากขึ้นทำให้ผลการเรียนของเขาดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แม้ว่าชีวิตจะดีขึ้นมาก แต่น้อยก็ไม่เคยลืมความยากลำบากที่เคยผ่านมา เขายังคงตื่นแต่เช้าเพื่อช่วยยายทำข้าวเหนียวและพยายามเรียนหนังสือให้เก่งที่สุดเท่าที่จะทำได้ น้อยมักจะเล่าให้เพื่อนๆฟังเสมอว่าความสำเร็จของเขาเกิดจากความขยันอดทนและการมีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่น วันหนึ่ง ขณะที่น้อยกำลังเดินกลับบ้านหลังจากไปส่งข้าวเหนียวที่ร้านในตลาด เขาได้ยินเสียงตะโกนขอความช่วยเหลือดังมาจากทุ่งนาข้างทาง น้อยรีบวิ่งไปดูและพบว่าเป็นลุงคนหนึ่งที่กำลังจมอยู่ในโคลนลึก น้อยไม่ลังเลที่จะช่วยเหลือแม้ว่าตัวเองจะตัวเล็กกว่าลุงคนนั้นมาก น้อยพยายามคิดหาวิธีช่วยลุงคนนั้นอย่างรวดเร็ว เขาวิ่งไปหาไม้ยาวๆมาให้ลุงจับ แล้วค่อยๆดึงลุงขึ้นมาจากโคลน ในที่สุดก็สามารถช่วยลุงคนนั้นขึ้นมาได้สำเร็จ แม้ว่าตัวเองจะเปื้อนโคลนไปทั้งตัวก็ตาม ลุงคนนั้นรู้สึกซาบซึ้งในความกล้าหาญและความเสียสละของน้อยมาก เขาแนะนำตัวว่าเป็นเจ้าของโรงสีข้าวในอำเภอและเสนอที่จะให้ทุนการศึกษาแก่น้อยเพื่อเป็นการตอบแทน แต่น้อยปฏิเสธอย่างสุภาพ บอกว่าเขาทำไปด้วยความเต็มใจและไม่ต้องการสิ่งตอบแทนใดๆ ลุงเจ้าของโรงสีรู้สึกประทับใจในความมีน้ำใจและความถ่อมตนของน้อยมาก เขาจึงขอเยี่ยมบ้านของน้อยเพื่อขอบคุณยายที่เลี้ยงดูหลานให้เป็นคนดีเช่นนี้ เมื่อไปถึงบ้านและได้ลิ้มลองข้าวเหนียวฝีมือยายของน้อย ลุงเจ้าของโรงสีก็ประทับใจในรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ เรื่องราวของน้อย เด็กชายขายข้าวเหนียวผู้มีหัวใจนักสู้ ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย โดยเฉพาะเยาวชนในชนบทที่กำลังเผชิญกับความยากลำบาก น้อยได้พิสูจน์ให้เห็นว่าด้วยความขยัน ความกตัญญู และการมีน้ำใจ เราสามารถเอาชนะอุปสรรคและสร้างชีวิตที่ดีขึ้นได้ ไม่เพียงแค่สำหรับตัวเองเท่านั้น แต่ยังรวมถึงครอบครัวและชุมชนรอบข้างด้วย ในขณะที่น้อยก้าวเข้าสู่บทใหม่ของชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัย เขายังคงยึดมั่นในหลักการที่ยายสอนมาตลอด นั่นคือ การทำงานหนักรักษาความซื่อสัตย์และไม่ลืมที่จะช่วยเหลือผู้อื่น น้อยตั้งใจว่าจะใช้ความรู้ที่ได้รับจากมหาวิทยาลัยมาพัฒนาไม่เพียงแค่ธุรกิจของครอบครัว แต่ยังรวมถึงชุมชนของเขาด้วย ในช่วงปีแรกของการเรียนมหาวิทยาลัย น้อยต้องปรับตัวกับชีวิตในเมืองใหญ่ ซึ่งแตกต่างจากชีวิตในหมู่บ้านอย่างสิ้นเชิง แต่ด้วยความมุ่งมั่นและนิสัยขยันขันแข็งที่ติดตัวมา น้อยสามารถเรียนรู้และปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว เขาทำงานพิเศษในช่วงวันหยุดเพื่อหารายได้เสริมและเก็บเงินไว้ช่วยเหลือยายและหมู่บ้าน ในระหว่างเรียน น้อยได้เรียนรู้เกี่ยวกับแนวคิดใหม่ๆในการทำธุรกิจ เช่นการตลาดดิจิทัล การจัดการห่วงโซ่อุปทาน และการพัฒนาอย่างยั่งยืน เขาเริ่มคิดถึงวิธีที่จะนำความรู้เหล่านี้มาประยุกต์ใช้กับธุรกิจข้าวเหนียวของครอบครัว ในช่วงปิดเทอม น้อยกลับมาที่หมู่บ้านและนำเสนอไอเดียใหม่ๆให้กับยายและทีมงาน หนึ่งในไอเดียที่น้อยนำเสนอคือการสร้างแบรนด์สินค้าที่มีเอกลักษณ์ โดยเน้นย้ำถึงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของการทำข้าวเหนียวในท้องถิ่น นอกจากนี้เขายังเสนอให้ใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อสร้างจุดขายใหม่และดึงดูดลูกค้าที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ยายและทีมงานรู้สึกตื่นเต้นกับไอเดียของน้อย แม้ว่าบางคนจะรู้สึกกังวลกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ แต่ด้วยการอธิบายอย่างใจเย็นและการสาธิตให้เห็นถึงประโยชน์ที่จะเกิดขึ้น ในที่สุดทุกคนก็เห็นด้วยที่จะลองทำตามแผนของน้อย น้อยทำงานหนักในการพัฒนาแบรนด์ใหม่ออกแบบบรรจุภัณฑ์และวางแผนการตลาด โดยได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมชั้นเรียนที่มีความเชี่ยวชาญในด้านต่างๆ เขาใช้โซเชียลมีเดียในการเล่าเรื่องราวของข้าวเหนียวและชุมชน ทำให้ผู้คนสนใจในที่มาของอาหารและวิถีชีวิตของเกษตรกร ผลลัพธ์ที่ได้เกินความคาดหมายของทุกคน ยอดขายเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และข้าวเหนียวจากหมู่บ้านของน้อยกลายเป็นที่รู้จักในวงกว้าง มีร้านอาหารชื่อดังในกรุงเทพหลายแห่งสั่งซื้อข้าวเหนียวไปใช้ และมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนมาเยี่ยมชมหมู่บ้านเพื่อเรียนรู้วิธีการทำข้าวเหนียวแบบดั้งเดิม ความสำเร็จนี้ไม่เพียงแต่ส่งผลดีต่อธุรกิจของครอบครัวน้อยเท่านั้น แต่ยังส่งผลดีต่อทั้งชุมชน มีการจ้างงานเพิ่มขึ้น เกษตรกรในพื้นที่มีรายได้ที่มั่นคงขึ้นจากการขายข้าวให้กับธุรกิจของน้อย และยังมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในหมู่บ้านเพื่อรองรับการเติบโตของธุรกิจและการท่องเที่ยว แม้ว่าจะประสบความสำเร็จ แต่น้อยก็ไม่เคยลืมคุณค่าที่ยายสอนมา เขายังคงใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย และแบ่งผลกำไรส่วนหนึ่งไปช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในชุมชน น้อยริเริ่มโครงการมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กๆในหมู่บ้าน เพื่อให้พวกเขามีโอกาสได้เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น ในวันที่น้อยสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัย เขาจัดงานเลี้ยงฉลองเล็กๆที่หมู่บ้าน โดยเชิญทุกคนในชุมชนมาร่วมงาน น้อยขึ้นกล่าวสุนทรพจน์โดยเริ่มต้นด้วยการขอบคุณยายที่อบรมสั่งสอนและสนับสนุนเขามาตลอด จากนั้นเขากล่าวถึงความสำคัญของการศึกษาและการทำงานหนัก แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นคือการรักษาคุณธรรมและการช่วยเหลือผู้อื่น น้อยประกาศแผนการในอนาคตที่จะพัฒนาหมู่บ้านให้เป็นศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับการทำข้าวเหนียวและวัฒนธรรมท้องถิ่น เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาและการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม นอกจากนี้เขายังวางแผนที่จะขยายธุรกิจไปสู่ผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เกี่ยวข้องกับข้าว เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มและโอกาสการจ้างงานให้กับคนในชุมชน เรื่องราวของน้อยเด็กชายขายข้าวเหนียวที่กลายเป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่ผู้ประสบความสำเร็จ ได้รับการยกย่องในระดับประเทศ มีการนำเสนอเรื่องราวของเขาในรายการโทรทัศน์และสื่อต่างๆ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ สำหรับน้อยแล้ว ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ชื่อเสียงหรือเงินทอง แต่อยู่ที่การได้เห็นรอยยิ้มของยายและคนในชุมชนที่มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เขาเชื่อว่าทุกคนมีศักยภาพที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดี ไม่ว่าจะเริ่มต้นจากสิ่งเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม ทุกครั้งที่น้อยได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กๆในหมู่บ้านหรือเห็นผู้สูงอายุนั่งพูดคุยกันอย่างมีความสุข เขาจะนึกถึงวันแรกที่ออกไปขายข้าวเหนียวด้วยความกลัวและไม่มั่นใจ แต่ด้วยความรักและกำลังใจจากยาย ความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง และความมุ่งมั่นของตัวเองทำให้เขาสามารถก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆ และสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ดีให้กับชีวิตของตนเองและผู้อื่นได้ น้อยหวังว่าเรื่องราวของเขาจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครสักคน ให้เชื่อมั่นในตัวเองไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค และที่สำคัญที่สุดคือไม่ลืมที่จะมีน้ำใจและช่วยเหลือผู้อื่น เพราะเขาเชื่อว่า ความสำเร็จที่แท้จริงนั้นไม่ได้วัดกันที่ความร่ำรวยหรือชื่อเสียง แต่วัดกันที่การได้สร้างคุณค่าและความแตกต่างที่ดีให้กับโลกใบนี้ และทุกครั้งที่น้อยได้กลิ่นหอมของข้าวเหนียวที่เพิ่งนึ่งเสร็จใหม่ๆ เขาจะนึกถึงคำสอนของยายที่ว่า ลูกเอ๋ยจงภูมิใจในสิ่งที่เราเป็น และทำทุกอย่างด้วยความรักและความตั้งใจ แล้วความสำเร็จจะตามมาเอง คำสอนนี้จะอยู่ในใจของน้อยตลอดไป เป็นเข็มทิศนำทางในการใช้ชีวิตและทำธุรกิจอย่างมีคุณธรรม เพื่อสร้างประโยชน์ให้กับสังคมและประเทศชาติต่อไป